ค่ะเพื่อนๆมาเดินกันต่อเลยนะคะ นี่ก็ข้ามมาอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองสวยสดใสมากค่ะ เห็นไหมคะ และส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดง สีขาวประปราย คละเคล้ากันไปค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ตามมา
That one got no thorn.
Pardon?
That one got no.
Oh yeah. กุหลาบสีเหลืองเมื่อกี้สามีบอกไม่มีหนามค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยไหมเนี่ยสวยไหมสวยไหม สวยค่ะสวย เห็นไหมคะ มาเดินต่อกันเลยค่ะ ด้านนู้นน่ะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อุ้ย if we not come today แล้ว if we come a month later should be gone. Everything come out now. นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็สีชมพูอีกค่ะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ ดอกไม่โตมากแต่สวย This one is a bit small but it look beautiful นั่นเถอะ A bit small. เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยไหม มาเดินต่อค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยไหม สวยไหมคะ และอีกนู่นอีกต้นหนึ่งก็ ติดกำแพงนู่นค่ะ What is that different color there? มาดูก่อนค่ะ ว่าเขามีสีอะไรมั่งด้านนี้นะคะ เหมือนจะเป็นสีม่วงๆนะคะ ดอกกุหลาบ จริงด้วยค่ะเพื่อนๆ It's a purple. Never see thing like this before. อันนี้สีแดงนะคะ แต่อัน yeah, but this one มันออกเป็นม่วงๆค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวยค่ะ แปลกตา นี่ค่ะเห็นไหม สวยมากค่ะ ทั้งสีม่วงสีแดงแล้วก็สีขาวอยู่ที่กำแพงนะคะ จะเป็นดอกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่อันนี้ดอกเดียวนะคะ นี่ค่ะ ดอกเดียวนะคะ This one is very big one แหละ
Mm.
นี่ค่ะเพื่อนสวยไหมคะ ดูฝ่ามือนะคะ ดูมือเจ๊ไก่กับดอกกุหลาบค่ะ เห็นไหมคะ โตมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ เดินแบบนี้ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อย ส่วนด้านล่างนี้ก็จะมีสีม่วงนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะสีม่วง สีม่วงเขาก็สวย สีม่วงสวยมาก เห็นไหมคะ ดอกเล็กแต่เขาสวยค่ะ ส่วนมาเถิบมาอีกหน่อยก็จะเป็น สีแดงนะคะ สีแดงค่ะ นู่นนะคะยาวไปนู่นเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ส่องให้ดูไกลๆค่ะ เห็นไหมคะ ตลอดแนวเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นดอกเขาไหมคะ ดอกม่วง ดอกแดง ดอกขาวค่ะ สดใสมากค่ะ แล้วก็ดอกเยอะมาก อันนี้สีขาวนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ
Beautiful double-headed
นี่ค่ะ สีขาวนะคะ
Chinese people.
ที่
All right.
อันนี้สีม่วงค่ะ
You just call them Chinese family. A bit like your granddaughter.
อันนี้สีม่วงค่ะ สีม่วงเยอะมากค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เห็นเพื่อนๆเห็นดอกนี้ไหมคะ ดอกเบ้อเริ่มเลยค่ะ สีชมพูค่ะ แล้วก็ด้านบนติดกำแพงนะคะ ก็มีดอกเต็มเลยค่ะ Hi.
They don't know. Hi there. They shouldn't expect volunteers to do blooming everything.
Look at that purple.
Oh, that's beautiful colours, isn't it? The way it changes.
สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆสีเหลืองนะคะ
Not when it's the council.
อันนี้เหลืองนะคะ เห็นไหม
I was thinking something today where I said
นี่ค่ะ
as you're walking up Wakefield Road, you have to walk.
ว้าว so beautiful.
But blame it on COVID. It was said.
เพื่อนๆเห็นไหมคะ กลับก่อน กลับมาตรงนี้หน่อยหนึ่ง อันนี้สีส้มค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะ อันนี้ส้มค่ะ อันนี้ส้ม แล้วอันนี้ขาวนะคะ ดอกน้องเขาโตมาก ดอกโตมากแล้วก็สวยมากค่ะ อันนี้เหลืองนะคะ เพื่อนๆเห็นที่กำแพงไหมคะ ที่กำแพงก็สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีสีชมพูแล้วก็สีแดง มีหลากสีเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้แดงเล็กค่ะ
Like your lipstick.
Yes, like my lipstick. สามีบอกเหมือนสีลิปสติกเธอเลยว่าแดงส้ม อันนี้สีส้มค่ะ สวยค่ะ เพื่อนๆจ๋า สวยไหมคะ เจ๊ไก่ว่าสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะ แล้วอันนี้สีขาวค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านล่าง ดูน้องเขานะคะ น้องก็ดอกโตมากเลยค่ะ สีขาว เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ต้นนี้มีแค่2ดอกค่ะ แต่บอกได้เลยค่ะ สุดๆ ดอกใหญ่มากค่ะ และนี่น้องเขาสีแดงค่ะ สีแดง สีแดงบานๆ อันนี้รู้สึกว่าจะมีกี่ดอก 2ดอกหรือ3ดอกรวมกันอ่ะ มีเป็นช่อเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกเขาจะออกมาทีเป็นพุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านบนนะคะ นู่นค่ะ สวยไหมคะ เห็นไหม เห็นตลอดกำแพงเลยค่ะ ด้านบนจะสวยมากค่ะ มาเดินกันต่อเลยค่ะ คลิปนี้ชมให้ชมดอกไม้ล้วนๆนะคะ โอ้ สีนี้ คุณผู้ชายถอยไปเลยค่ะ สีขาว สีชมพู สวยมากเลยค่ะ แล้วก็มีสีขาวนะคะ โอ้ สวยสวยสวย นี่ค่ะ เหมือนเขาว่าเลยนะคะ ยืนงงในดงดอกไม้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีขาวสีชมพูค่ะ ออกดอกสะพรั่งเลยค่ะ อันนี้ก็ต้องยอมนะคะ ยอมยืนงงในดงดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปด้านนี้กันค่ะ ไปดูต่อค่ะ มีต่อค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยไหม ใครบอกว่าสวยยกมือขึ้น ขมอนเร็วๆ มาเลยค่ะ มาดูด้วยกัน มันจะเป็นสวนดอกไม้ที่ใหญ่อยู่ค่ะ ตั้งแต่ เพื่อนๆเห็นกำแพงนู้นไกลๆไหมคะ เป็นวงกว้างเลยค่ะ กว้างใหญ่เลยค่ะ มีแต่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ไก่จะไปยืนอีกด้านหนึ่งแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะว่ามันกว้างขนาดไหนค่ะ เอาจากตรงนี้เลยนะคะ ด้านโน้นค่ะ ด้านที่เห็นนะเห็นกำแพงไหมคะ ด้านสุดลูกหูลูกตานะคะ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆวนมาค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ ออกไปด้านนอกอีกค่ะ สวยมากค่ะ แล้วก็สถานที่ก็ใหญ่พอสมควรค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงกระรอกร้องไหมคะ ทั้งนกทั้งกระรอกค่ะร้องค่ะ Are you okay dear? รู้สึกว่าสามีจะเหนื่อยนะพาเดินมากเลยค่ะ เจ๊ไก่ไม่เหนื่อยนะคะ เราเดินกันต่อเพราะว่าเราเห็นดอกไม้สวยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็นี่ค่ะ ต้นไม้ต้นสนใหญ่ร่มรื่นค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยนะคะ แล้วก็ด้านล่างที่ติดกำแพงก็จะมีดอกไม้นะคะ สีขาวสีชมพูค่ะ สวยค่ะ เห็นดอกไม้แวะนิดนึงค่ะ สีม่วงๆนะคะ สวยไหมคะ สวยมากค่ะ แล้วแถบนี้ก็จะเป็นสีขาวนะ โซนสีขาวค่ะ ตรงนี้ใกล้ๆกันก็จะเป็นสีแดงนะคะ สวยค่ะ สวยมาก ดีใจมากค่ะที่ตัดสินใจมาไม่ผิดวันค่ะ ถ้าช้าอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ดอกเขาก็ร่วงไปหมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ